เดี๋ยว
ออกไอ้หูมันนั่นหนาแล้วแม่
ดูดูฟังหูเฮาบนหูจีบนนู่น
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวออก
ถูกบนบ่
กับ อันไปเอากระสอบมาได้ละ
เอากระสอบเลย
กระสอบมาได้เลยไม่ใช่ไหมเอากระสอบมาเลย แต่กะ กระสอบมา
เออหูบนเนี่ยหูมัน
เดี๋ยว
ลวดหากันหมดเนาะ
คือแกมั่นใจ
พอเด้อหัวมัน
ออกพอมันออกมา
โค้งออกมาเด้อ
เดี๋ยวก่อน ผมพอครับ ถ้าผมพอนี่ บอกได้เลยว่า
สมโค้งออกมาตึงหูบนหูลุ่มอ่ะ
สุดยอดเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว เสียมเดี๋ยวขอคาดฮะขอพอครับเกมตาเฮ้ยไม่ได้เกมตาผมเลยกันเอา
เอาหูบนเนาะเจ้า
ของแตง
บนก็มี เอามาเลย เอามาเลย
ใจเย็น
เอากระสอบมาเลย
กันให้หมด
เอาสร้างมีประสบการณ์สารสูงมาแล้ว
โอ้นั่นเอาเอ๊ะมันไม่ใช่คำยืนยันจากผมยืนยันจากผมนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อนฝนตกเนาะ ปุ๊บแม่ถึงบังมุยบุย
เดี๋ยวเดี๋ยว พอหูบน หูบนนะ
หูลุ่มมันตากเก่งแล้ว
ไอ้นี่หูหลุมนี่
เออออกมาเลยครับ
น่านะน่านะ
มาเลยมาเลย เดี๋ยวผมนั่นเหรอ
ค่อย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 
ฮะเอามาเลย
เยี่ยม
ฮะ เอาเป็ดไปเอาสันบนก่อนดีกว่า
รอถึงอ่ะรอฮะ
เดี๋ยวขึ้นพ้นบนมันอ่ะ
ก็ถึงแล้วไอ้ นั่นน่ะ
หืม
พิษนี่ไปเอาสัตว์บนกันดีกว่า
ไปหมดอ่ะ
เจ้าอยู่รู้ฮะ
เจ้าอยู่
ตั้ง เอาเอาจอนมาเลยเราจะได้ทำพิธีมันเหมือน
แหม
วันนั้นเอาจอนเขาเอ๊ะแม่เฮ้ยเป็นสมองตึมแล้ว
ซ้ำทุ่มใหญ่เนี่ยจ้ะนี่
สองทุ่มก่อน แน่นอนไอ้ชักเอามาเลย ที่ห้าหกสิบเจอกันใหม่
โอ้โหใหญ่เข้าใหญ่เข้าอ่ะ
ใหญ่เลยตอนนี้ใกล้จะถึงโค้งมาแล้ว
ไม่มันตึงก๊อกเดียวมันนะ
มีการขุดแมงวัน ขุดกลางคืน ผมถึงบอกแล้วว่ามาเอาไอ้
หากไม่ไพ่มันธรรมดาเนาะ
หม้อแกงตองผมถึงบอกว่าหม้อแกงตองอยู่นี่
แต่มันบนบนหน่อย โอเค
เนี่ย
แล้ว
เนี่ย
ใครเป็นผืนนะ
ไฟอยู่หน้าผากก็จะ
ไฟอยู่นะพากับซองด้วยกัน
สัตว์
เออมันแปลกอะไรดวงอะ ใจนี่มันเป็นหลุมเลย
กับใครเป็นผืนนั่นเหรอหันนะ
เพราะมันแล้วเลย
ตัวตัวไปสายซองเขากัน
นี่
นี่เน่นนี่เลย
ไม่เต็มมือเลย
มาหันเตะด้วยกันด้วยกันเตะเต็งด้วยกัน
ใครมันหันแล้วหันอยู่แล้วเนี่ย
เต็งกันเต็งกัน
พยายามคุแม่ออกมาวางขา
แม่ เออแล้วก็ยูเคนะเออแม่ทั้งนั้นนะ
ได้แม่ข้ามาทั้งหลังเอาไว้อยู่ทั้งหลัง อยู่ได้ยัง
ไม่ไม่นะมันเจ็บไว้แล้วหัวหายนะปอ
แดงบนนะจ๊ะแดงบนลงเลย เวลาตักมันจะง่าย บนน้อย ง่าย แล้วก็
ถ่ายวิดีโอวิดีโอ
จริงนะ ถ้าไม่มันนะจะตั้งให้ไงพูดให้หลุมหลุมทุ่มนะ จะสอบไว้ตวงไงนะตักตักพูดลงมาง่ายๆแต่มัน
พูดเอาถ้วยตั้งได้เนาะให้เวลาเนาะ
ตั้งได้กัน
กำเดียวแล้วนะ
แล้ว
ไอ้จอนตัก
นอนรอ แล้ว
แล้ว
เก่งมัน
แตงนะ
เด้งได้ว่าอยู่ทางไหนกะ เงียบอยู่ทางหน้ากะ
น้อยก็ใจ
เงียบอยู่ทางหน้า
ไม่แตงหรอก ใช่ไม่ไม่นี่แตงนี่ถ้าถ้าถ้าสุดไม่นี่พอดีอะ
อ่อนนะอืมอ่ะ
หักไปหลายนะบอก เจ้า ถ้ากูกูปุ๊บเข้าไปไหนถ้ามัน มัน คืบนึงอะ
โอ้นี่เลยผูก
มันจะเป็นทุ่มแต่
มัน
เลย
แมงมันผมนี่ผมเคยผิดหวังสุดไม่นี่อ่ะ
เลยผูก
โอ้โหโน่เปี้ยชึกชักเลยเปี้ยชึกชักเลยโอ้โหแตกหมดเลย
โอ้ยาดิยา
โอ้ ของ
นั่น
ไม่ไม่ผิดหวังไม่ผิด
ปลอมนี่ว่า
เขาเรียกเขาเรียกเป็นเปลี่ยนกันตักคนสามคนสามคนกันนะแมง
ไม่
ใจ
มันผมนี่นะ
เบอร์ข้างเลยเหรอจ๊ะนี่
ไม่ผิดหวังตีนคันยุบๆก็ไม่เป็นไร
ตายฮะ หมูขี้กันยุบๆเลย
ผมไม่ตักนะครับ ให้คนเกียรติอกตักนะครับ
เนาะ สลาทัก
นี่รถใส่พร้อมแล้วนี่
แม่ยกยกตัวพร้อม
โอ้ โหตัวกันแล้วนี่
ยกตัวพร้อมเลยหันมาใส่กระปุกออก
ตะกี้ตะกี้ใส่ใส่กระแตะนะเออ
เปลี่ยนหน้าที่กัน เปลี่ยนหน้าที่กันกะ
โอ้แล้วเลยมันตักมันไม่เปลี่ยนเปียกอยู่
เปลี่ยนเตียงมา
ไม่ไหวเลยครับ
โอ้นั่นคัดขนาด
อ่าตอนนี้น่าจะอยู่วางขาใจแม่นึงนั่นนะ
เดี๋ยวออกกันเดี๋ยวแกะนี่ออกกัน
เปียกมัน
แกะได้ป่ะ
มันเต็มวันเดี๋ยวกัน
ชุดใหม่นะ
กำลังจะม่วนอยู่
พอไม่มีอ่ะ
ไม่มันขบกจกบนออกเพื่อเหี่ยตัวออกเดี๋ยว
เอาละห้าหนึ่งเอาสอง
ออกได้ป่ะ
นี่ไงมันจะทำลมลงนะ เยี่ยมเยี่ยมเลย
มันอยู่บนก็อยู่หลุม
ลุ่มลุ่มด้วยบนด้วยไงวะโอ้ย
เสย
ขุดขุดหลุมลงกันหน่อย
โกโก้เนี่ยหน่อย
ขุดหลุมกันหน่อยแล้วก็แตง
เอา เอาออกก่อนเดี๋ยวเขาบอกว่าคุณลม
ขุดหลุมหน่อย
นี่นะ
ขุดหลุมลงหน่อย
อ่ะออกก่อนเดี๋ยวเขาบอกมันเสียงเดี๋ยว
อ่ะ
หน่อยตัวบกมันจะ
ว้าว
ไหน
นี่เอา
ไหน
นี่นี่หันกับหันดำรงหันเทียบอาจารย์
เอาลงกันไป หันไปเดี๋ยวก็มันลายนั่นกับ หันออกไป ได้พอดีนะ แล้วก็ไม่เลย ยังเดี๋ยวก็หลวดไป
ปูพรมแดงเลยก็ใจ
เบิกกว้างๆนะกันหน้าปากซอง เจาะกว้างๆหน่อย
ตักเยอะตักเยอะ
อย่าไปแต่งมันงามแต่ว่าถ้าแล้ว ตัวเองหมดแล้ว
อ่ะคู่นี้คู่คู่คู่
แต่งปากหูจัดงามแต่เอาไม่เขาจอมเขาไปอ่ะพอเดี๋ยวพายเฮ้ยอ่ะไปหาเกียรติครับ
เออนี่
ตักได้สองปาก
นี่พอแล้วนี่จะเอาจะได้แหม
นี่เนาะ
อ๋อ
อืมพูดในหน่อยเดียวตัวมันจะไม่ดีอยู่นะ
ถ่าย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 
อุ้ย ขอเบิ่งหน่อยดิขอเบิ่งตำแน่ อาโถ
มันยาวเข้าไปไหนนั่น ก่อยจูดเลยเจ๊เจ๊จัน
ตักตัก
มันขี้มันอยู่มันนี่
เจ๊จันตักแมงมันมานั่นตักดิ
เออขี้นี่แม่ถึงนั่นเนี่ย
นี่นะขี้นี่นะ
เออที่คู่ออกมานี่แม่
แม่เฮ้ย
คันถึงนั่น
เจ๊จันคุณแมงมันได้สามตักได้สามป่างสั่งออกอะจะเอาผลแล้วดิ้นเดียวตักแมงมัน
ยังปั๊ม
เอากัน
ฮะ
เอากันหนูดอยู่นะ
โอ้เบาๆ
ทนุถนอมมันหน่อยกา ยิ่งกว่าใครกันนะนั่นนะ
กดได้ก็ออกเนี่ย
แต่ว่าหากหากนี่ก็ดึงกันเด้อ
โอ้จับมาเถอะ
น้ำดึง
มันมีนั่น เอาเลย
นี่ไง
ลึกหน้าผากเลย
ห้องห้องฟีนเหรอเนี่ย
เออมันต้องกี้ละจับมาเถอะ เดี๋ยวมันสาบของเก่า
มันใช่ของเก่าเลยนะ
โอ้โอ้ไปดึงแมงไปดึงแมง
เนี่ยถล่มหมดเลย
ใช่
แม่เฮ้ย
หากมันได้
หากอะ
เต็งกันเด้อ
โอ้ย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 ดู
ยังทำ
โอ้ตัวแม่มัน
ลุง
เดี๋ยว
ไอ้เนี่ยปุ่นเช้ามันจะก็
เดี๋ยวเล่นไทยกัน
จะจะขายปุ่นเช้าอ่ะ
แม่เฮ้ยทำโมสังโค
จะขายปุ่นเช้าอ่ะพี่ นะ
อ๋อ
โอเค
อย่างอีกหันก้นใจกันได้กันเนาะ
มือฉมังมือฉมังมือฉมัง
จะขายปุ่นเช้าอี
เออปาก
เฮ้ยขี้ดินมันเทิดเลยขี้ดินมันเทิดใส่กระสอบน่ะ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน
ค่อยๆค่อยๆ
ตีตีปากตำตำไหม
มันต้องห้าวด้วย เออ
ตำตำลงตำตำไหม
ไม่สอนนะอีกอะ
ตัวต้องยกขึ้นสูง
ไม่สอนกันได้เจนิตคำนี้กัน
มือสั่นนะมือสั่นนะ
เดี๋ยวก็ไหลออกมาแล้ว
ไปเท้าอย่างนั้นไอ้ให้มันดีน้ำ คุณอุลุอ่ะ
ดังมันไปอยู่ที่หาดเนี่ย
ตั้งอย่างนะ
มันเท้ามันไหล
มาบ่
ผมไม่เห็นกันแล้วนะ
ผมว่า
เออปิดหูไว้กันไป
ปูนคือเขามาไหม
เฮ้ย
เป็นเป็นเอาในออกอากาศแล้วนะตีห้ามือพ้นโฉปิกไปเลยนะ
อะไรอ่ะ
เอาออกอากาศแล้วเนี่ย
ผมไม่เก็บเนี่ยเต้ง
นะ มีดมีดล้ออยู่นี่นะ
เอ๊ะมดงามลำนั่นก็
ตักตักดุมหน่อยตักดุมหน่อยจะแตกก้า
เดี๋ยวโอ้ยปอเต็งเนาะ
ดู ไปจอดเปียกมันนะ
ใจ
กินแล้วเดี๋ยวนี้กันกินแล้ว
ใจให้ตัก
เดี๋ยวผูก
ตักทั้งหลุมแล้วเดี๋ยวมันจะมีจันจันทางบน
โอ้
เดี๋ยวผูกเป่าเกียร์ดับอ่ะ
เป่าอย่าง
เออเป่าได้บุญ
เป่าอย่างเปิดถึงจะให้เขาคุดอยู่แล้ว ของจีชงอันจุ่มแล้วจีชงว่าจะจะคุดอยู่แล้วโอ้เต็งงามขนาดนั้นอ่าโทษ
เต็งใหญ่ลำเลยเนี่ย
ถ้ามันงอแล้วมันแตกง่าย
โอ้พอเพ้อละเจ็บ
เพื่อ
หืม
เพ้อแล้ว
แล้วมันแตก เพื่อแล้วมันแตก
เออแล้ว
กินแล้วก็เพ้อเอี้ยนนะวะนะ
เริ่มงอละ
เงาะเงาะ
โอ้บ่งอดอกมันตัวนี้
มันคิดแล้วนะ
แต่มันอยู่หลุม
มันกินกำนักกะ
ใจก็เงาะมันอยู่นี่ตะกี้ตื่นมันออกไปแล้ว
อ่าเนาะ
เงาะกะ
มันขี้ขี้แล้วกินกำ เต็งใหญ่ดีเนาะแมงมันแหม่เนาะดึงหาก่อนดึงหาก่อน
ดึงห่างกัน
มันมันแม่นแหม่บ้านเนี้ยกับตัวจะไงแล้วอ่ะ
ดึงแล้วขวางขวางเว้นข้างหลังเลย
แหม่เฮ้ยจะไปย่างอันกะ
วิ่งเคยโดนครบแต่ก็ล่ะ
เอา
เคยละ
เฮ้ยลิ้นเนี่ย
พอคลิปว่าคืออันนี้หมอป่าปลาดีเจภูมิเอาเพิ่ง
เวลาเอาไปมกป่นบอกเมียอย่าไปจำ
เอาเพิ่งไงเดี๋ยวเก่งกินเพิ่งเนี่ยเป็นตัวเนาะนั่น
ไปนอนนะ
ฮะ
เนี่ย
เหงาไม่เหงามาที่เป้าคุย
เป็นตัวเนาะ
ไหน
เออเป่าคุยเอาเพิ่ง
เออแต่ดู
ก็มันงอไงมันงอหน่อย
มันเพ้อแล้วอะ
มันพุ่นได้กินแล้ว
อยาก
หืม
น้ำท้ายท้ายแล้วก็
อยากหัก
ติดนี่น้อยนะแมงมันจุ่มนี่
เงาะเงาะส่วนมากมันจำได้กินนะมันแตก
โอ้ยดู
เป็นตัวมัน
ค่อยๆค่อยๆค่อย
เวลาเขาไปตามก็แตก
บนดอยจะใหม่กะไอ้ทาง
ๆฮะเริ่มคันแล้วกะ
เจ๊อกเป็นยังไงอะ
ขั้นยัง
ดึงดึงตีเส้นตีมันออกมาก่อนมันคง
ที่แน่ๆดี นี่ ครับที่แน่ๆมีแม่นทั้งนั้นนี่
แต่นั่นนะ
พ่นได้ตีเลยก่อน
อ่านี่จะแล้วแล้วนี่เฮ้ย
แล้วนี่แล้วเนี่ยดู
ดึงเหลวก่อนมันดึงดึง
ดู
เฮ้ยปากดีสาว
โอ้โห
ยี่สิบโอ้เป็นเรื่องจันแล้ว
กูดปืนเลยกูดปืนก่อน กูดปืนก่อนบอมันจะแล้วนะ
ไอ้ เย็นแต่ดึงดึงตีเส้นตีแข็งเออ ตักมันไปครับ
แหมน้ำตาจะไหลถึงเส้น
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เรียกก่อนนะพอจะอันนี้
เขาเอาปาก เอาไปเอาจอดของ
ก็ว่าให้มันเหมือนหน่อยเนาะ
น่ะเส้นกึกกึก
พัดโถ ปัดที่โถ ไม่เฮ้ย
พี่เรียกก่อน
เฮ้ย
เสียมือกันมองเด้อ
งามเงี้ยงเลย
เดี๋ยวขอละ
เอ๊ะปากนี่มันได้ดังใจเนาะ
เยี่ยมหมดเลย
เปียมอน
เดือดร้อนมัน
เออแน่นขนาด
ตักมันไปกันปาก
แน่นขนาด
ดอก ไปหูดมันแน่จางมันปล่อยมันเปี้ย
เยี่ยมัน
มันจะเอา
อืม
โอ้เขาลงมือว่ะคู่
เจอเจอเอามือกูดกันเลยนี่
เออมือกุดกะ นี่ดอก
เอางามๆหน่อย
โอ้สิกันนี่กะ
งาม
เอาแมงมันหูไอ้พอกใส่ก้นกันพ่อมเลยกะ
เออ สาวบาทฟัง
นี่แต่จอน
ไปจอนเช้าเนี่ย ผลบอกแล้วบอกว่าบกทั้งบนบก
ผมไม่บ่เอาไปสองพิษบ้งไหมบ่
เนี่ยมันตั้งได้เพราะว่าจะจะกุ้นลงนี่ก็มือมันติดตั้งบนไปละอ่าก็อ่า
เออขั้นน้ำ
น่ะน่ะอ่าก็มันตั้งได้นะ
ตึกแล้ว
เอา เดี๋ยวเอาเนี่ยมาปกแล้วก็
สองคุย
ได้อยู่
เนี่ย ยกไหม
เนี่ยเนี่ย
บอกว่าเจ็บได้เลย
ต้องดึงเส้นออกก่อนนะดึงที่มันตึก
เออครับเดี๋ยวกัน
ไม่ผมมันยกแท
เออนั่นต้องกินเพิงนั่นแหละ
เดี๋ยว ต้องคุณ
มัน
มันมันหนุด
มันเพ้อ
โอ้ลุ่มพุ่นนะ
ปากมันจ้ะ
ดัด
ตกตกสักหน่อยวะ
ดัดหน่อย อือ
นี่มันหลงนอนจมอ่ะ ปากกูแปลกมาจียิบก่อนจูจะลุ่มอ่ะ
โอ้ มาแล้ว
ให้ตักขนาดนั้น
ขันรุ่นนะรุ่น ยังเจ้าด้าเนี่ยรุ่น
หัวมัน
ขยับไปใกล้มันหน่อยอ่ะ
หัวมันจะจี้นี่ไงอย่าง
ดูแม่
เดี๋ยวถ้าได้ปากเต็มๆนี่โซ่สักหน่อยเด้อ
นี่เกือบ
ภาพ
เนาะ
จีก้น
เออมันมันเนาะ
ว่า เอาตักขี้ดินขวางหาว่าเขาแม่แมงมันขวางเสร็จกี้ดู
อืม
โอ้
ก่อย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 
ย อืดกำด้วย
มันหายไปมืดไหนโอ้ย
โอ
โอ
หมดละ
้
้
เพื่อนทั้งหลังแล้วเพื่อนทั้งหลังกว้างปุ๊บ ไอ้ยา
อืม นั่นครับบอ
มืดนะมืดนะ อืม
เนี่ยมันความลำบากของมันเวลาจำอย่าไปหนุนนะไว้เมียของไว้ให้ลูกของ
เมียก็จะกิน
เยี่ยมเยี่ยม
เวลามี มีแม่มีปอกก็ให้แม่ปอจำก่อนให้คนกินอิ่มก่อนก็ตักก็กิน
ยอดเลย ว่าให้ลูกตัวล่ะ
อืม
แบ่งให้ลูกกินด้วยอ่ะ
โอ้โหนี่นี่นี่เขาดูเนาะ
มาถ่ายกันขอถ่ายภาพนิ่งกัน
ฮะ ฮะ อยู่ เขตไทยของสีอ่ะ เขตไม่ใช่หุ่นนี่ครับไปแบบนี้
มาลิ้น แกงเค็มแมงมันเนาะผักหวานเนาะ
แกงผักหวานใส่แมงมันก็แกงแมงมันใส่ผักหวาน
เจ้ามันกินของแกงไหนวะเจ้า
ยัง
ผักหวาน
ไผ
เจ้ามันกินของแกงไหนวะ
โอ้โหยังห้องมันจะเป็นเจ้ากันเหรอ
นะไปนะ
โอ้โหเจ้ามันอยู่ไหนมั่ว ตอกใส่กันวะตอกใส่เลยน้ำเขาใส่ มันต้องใส่หมดนะ มันให้มันดีนะ ใส่หนักมันได้
เดี๋ยวก่อน กระสอบรถนั่นนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว เยอะไป เปิดน้ำสุดเลยจ้ะ
มันจะแมงเฮาเนาะ
คนที่ดูไม่ออกก็ดูไม่ออกหรอก
ล่างล่าง มันมันเย็น
ไม่นักเท่าไหร่
ถ่ายภาพก่อนอยาก
คนละสามจ้อน
จะเอาตัวเนี่ย สีมันพอแกเนี่ยผมจะเอาตัวลอยๆ ก็อุปกรณ์
เอาเลย
น้อย
เดี๋ยวมันจะ ไหน เดี๋ยวเอ็มไอ้กระถางนะ
ทางเลย
ใส่น้ำกำกะ
บ่ต้องถ่ายคลิปขุดแมงมันแหละถ่ายคลิปวิธีตามแมงมันบะ
ได้กะ เนี่ยหรอก มันจะมี เดี๋ยวมันจะมีสามน้ำอ่ะ
อือหือ
เต้งยังใหญ่
มันก็ได้เมียทำไม แรกสามล้านนะสาม
อู้ถึงก็เยอะเหมือนกันเนาะ
ตัวผมเจอไมโครอยู่ไหนเนี่ย
แสดงมันมีมันมีทุ่มเห็นเหมือนกัน
นี่ทุ่มใหญ่
มีทุ่มใหญ่อยู่อู้
เอาน้ำคั่วมาหนึ่ง
อู้ไงคือ ถ้าปีนี้ออกหำรอบนี่แสดงแม่นมันเนาะ
มันถึงออกกูปี แต่ตรงนี้มันจะเป็นน้ำดำหน่อยนะแต่ว่าเดี๋ยว เขาก็จะล้างไม้ให้มันกำมือ
ผมปัดแล้ว
อือหือ ติดปืนยังมีด้วย
เยอะอยู่ มีเยอะอยู่
เดี๋ยวคน เล่นเล่นอยู่คนวันเนี่ยมือฝังสางเลย
สางเอาอย่าง
อ
ขีดอีกอ่ะเดี๋ยวมันก็ดึงลอยขึ้นมา
ืม
หัวเต้งแตก ไปเอาแตกนี่นะปากตักแตกเลยนี่
แต่ว่าไอ้แม่เท่าจันนี่เสีย
ปากตักแตกเลยนี่มันไม่ถูกหลอดนะ
ยังเหลือตั้งเยอะ เออนึกว่ามืออุ้ย
นี่เมาก็เห็นอยู่ มันก็มีไว้
คันกับคัน
พอพอกระมังนะครับ เอากระมังใส่ แมงนะครับ มันเยอะเกินไป
หลวงนนหลวงนนใจเย็นหน่อยอ่ะ
อืม
ห่อนก็มาห่อนหมดอ่ะ
มัน
แต่แต่หลงนวลหอมเท่านั้น
เดี๋ยวตักไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปเอาขี้หื้อออก ทำรอบหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวเอานี่ออกไว้ก่อนชุดหนึ่งก่อน
ออกออกแค่ๆละ
กระมัง
มันไม่ใช่นะมันเป็นซ่อง
น้อยๆตั้งปุ่นก็ขอบ้านนี่ขี้เกียจมาไหน
อืม
โถน้ำตาจะไหล ไอ้ไอ้สแตนเลสสแตนเลสน้อยๆนะจ๊ะ นี่ว่าเพียงลมใจก้า
แจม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 หักหักหัก
เพียงลมใจก้าเนี่ย เช้าไอ้กระสอบใส่เพียงลมใจก้า
ไม่ได้ใจ
เขาว่ากระสอบใส่เพียง
ถ้าเป็นแจมได้นะแกบทั้งนั้นนะนี่วะ
มือสีกับ
ใจลุง
เดี๋ยวกัน
ขอกอกน้อยอันหนึ่ง
น้ำแบงให้น้อยแล้วก็ดูดีแล้ว
นูดสักหน่อยนะโอ้น้ำตาจะไหลเลย ได้นี่เดี๋ยวจะตักไว้ผมรอบ ถ้วยถ้วยได้อยู่ ได้
โอ้ยกินมันเตะดังเลยเนาะ
แหม ใช่ใช่
แน่กะละมังรู้หน่อยเอาขาวสีหน้าแน่ อันขาวขาวเท่าเท่านั่นแน่หน่อย ฮะ เป็นส่องนะ
เอาเลย
ต้องจำไว้เหมือนกับไม่เหมือนเนี่ยทุบเรียบร้อย
มันเป็นห้าไปชอบมานะ
มันจะนี่
หอมละมุนนุ่มลิ้นไข่ไข่ผู้กับไข่แม่นี่มันแตกต่างกันเนาะ
กลิ่นหอม